เพิ่งกลับจากทริปเที่ยวพักผ่อนที่เกาหลีนะคะ กับแก๊งเพื่อนๆสำหรับนางเอกสาวอย่างใบเฟิร์น พิมพ์ชนกค่ะ แต่เจ้าตัวบอกเลยว่าทริปนี้ไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกเพราะว่าฝนตกหนักมาก แล้วก็อากาศค่อนข้างร้อนทำได้แค่ปิ้งย่างง่ายๆค่ะ ก่อนกลับมาลุยงานต่อ แล้วก็เมื่อเช็คสถานะหัวใจนะคะ เจ้าตัวก็รีบออกตัวเลยว่าแคปชั่นช่วงนี้ขายของตลอด โสดมา สาม ซีซั่น แต่ยังไม่มีใครเข้ามาจริงๆ ตอนนี้อยากได้คนดีไม่อยากเลือกสเปคเยอะ เพื่อนๆทุกคนก็ยังโสดแต่ก็ไม่เหงา ยืนยันว่ายังแฮปปี้ เรื่องดวงไม่รู้เชื่อขนาดไหนแต่เคยมีคนในกองทักว่าน่าจะโสดนานแต่ส่วนตัวก็ไม่ได้คิดเยอะในเรื่องนี้ค่ะ
ใช่ก็เป็นปกติค่ะเที่ยวต่างประเทศกับผู้จัดการนะคะแล้วนางก็ชอบแบบเรียกไลค์ตัวเองเราก็มีความหมั่นไส้ก็จะโพสต์กลับแล้วก็เลยเป็นแบบแฮชแท็กแบบเสี่ยวชื่อผู้จัดการซีซั่นต่างๆตามแต่ละประเทศ
อา
แต่แคปชั่นช่วงนี้ก็คือเหมือนอ่าเหมือนแบบว่าขายของขายของอ่า
ค่ะ ขายขายของ ขายมาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งแล้ว
ได้ยังล่ะ
ก็ยังนะยังได้แต่แคปชั่น
ก็ยังเลยเหรอ เออ สาม สามซีซันแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
มัน มันออดิชั่นไม่ผ่านหรือยังไง
ไม่มีเลย
ศูนย์เหรอ
ศูนย์
ไม่มีหรือไม่บอก
ไม่มีจริงๆใช่ไหมคะ
สวยขนาดนี้ทำไมไม่จีบเนาะ ใช่ไหมล่ะ
นะ
อยากได้แบบไหนอะพูดไปเลย
ตอนนี้อะไรก็ได้แล้วค่ะ
เหรอ
ก็เป็นคนดีเหมือนเดิม
เพื่อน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 ๆไม่ได้มีแนะนำแบบให้รู้จักบ้างเลย
ไม่มีเลยค่ะเพื่อนก็ยังไม่มีด้วยค่ะแต่ละคนเรื่องจริงเลยค่ะหรือถ้าใครโสดก็มากันเป็นแพ็คได้ไหมเพื่อนๆก็ยังโสดอยู่เยอะ
อืม ก็ เนี้ย
เออ
เออ
เลย
กี่คนต้องการต้องการกี่คน
ทุกคน
เชื่อเรื่องดวงไหมไปดูดวงไหมไปดูดวง
เออ อืม
เรื่องคู่ครองหรืออะไร
ยังไม่ได้ดูเลยนะคะ
อืม อืม
ส่วนตัวเรามีความเชื่อเรื่องพวกนี้ไหมคะ
ถ้าดีจะแบบอุ้ยนี่ต้องจริงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าจริงๆเชื่อแค่ไหนก็ก็ถ้าเกิดว่ามีใครทักมาก็เออหรือจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะเคยมีน้องๆที่เป็นแบบผู้ช่วยช่างแต่งหน้ามาเปิดค่ายเล่นๆในกองอย่างเงี้ย
เออ อืมอืมอืม
เขาก็เปิดเขาก็บอกว่านานอะนานเลยอย่างเงี้ยเราก็ปล่อยไปตามนั้น
เออ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ